เคยสงสัยกันไหมครับว่าสตีฟ จ็อบส์ บิล เกต หรือมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับผู้บริหารระดับโลกแบบนี้นะครับทำไมนะครับเขาชอบใส่เสื้อซ้ำๆไปมากันตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามเรื่องราวบริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีมากมายนะครับต้องคุ้นหน้าเป็นประจำของกลุ่มคนเหล่านี้นะครับเพราะเป็นเหมือนสามไอคอนของวงการเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้นะครับแต่ที่น่าสนใจนะครับพวกเขานะครับสร้างสิ่งใหม่ๆล้ำๆมามากนะครับแต่กับการแต่งตัวทำไมเขาดูธรรมชาติและซ้ำซากเหลือเกินครับก็เพราะมันเสียเวลาทำอย่างอื่นไงนะครับเพราะการที่จะสร้างอะไรใหม่ๆให้กับโลกนะครับไม่ใช่การตัดสินใจที่มากเกินนะครับแต่มานั่งตัดสินใจอะไรวุ่นวายอย่างการเลือกเสื้อเสื้อผ้านะครับพวกเขาเลยนั้นนะครับเลยเลือกที่จะใส่เสื้อผ้าเดิมๆนะครับแล้วเอาเวลานะครับไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับซ้ำซากยังมีสไตล์นะครับระดับผู้บริหารนะครับถึงดูเผินๆการใส่เสื้อผ้าซ้ำๆจะดูน่าเบื่อแต่จริงๆแล้วนะครับการนับเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างตัวตนอีกแบบนะครับหรือเรียกกันว่า iconic นะครับคือการสร้างภาพลักษณะสังคมนะครับจะให้เราจดจำได้ง่ายรวดเร็วนะครับ ตัวอย่างง่ายๆนะครับคงหนีไม่พ้นสตีฟ จ็อบส์นะครับที่พูดถึงเมื่อไหร่นะครับภาพเสื้อคอเต่ากางเกงยีนรองเท้านิวเบอร์ซ่านะครับจะมาพร้อมกับเขาด้วยนะครับหรือจะเป็นมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับเสื้อยืดเทาๆกางเกงยีนเห็นไหมครับว่าอะไรที่ดูเป็นธรรมดานะครับแต่ถ้าพอเลือกนะให้เหมาะกับตัวเองได้อย่างลงตัวแล้วนะครับความธรรมดานะครับอาจจะสร้างคุณให้ตัวตนให้เป็นแบบใหม่ได้นะครับ